สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ ใครที่มีผิวแห้งกร้าน ผิวไม่มีความชุ่มชื้นนะคะ ห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะ สูตรนี้จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะโอเคค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการอัพคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เจลวัสลีนนะคะ ในส่วนของเจลวัสลีนเขาจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เราจะใช้เจลวัสลีนอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะคือเบบี้ออยจอนสันนะคะ ใครมีสีไหนก็ใช้สีนั้นเลยนะคะ ใครไม่มีก็ใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นน้ำมันมะกอกหรือ อ่าน้ำมันอัลมอนด์ใช้แทนได้เลยนะคะ ในส่วนของเบบี้ออยจอนสันนะคะเขาจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เราจะใช้เบบี้ออยจอนสันอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ เรามาผสมสองตัวนี้ให้เขาเข้ากันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปผสมตัวอื่นลงไปนะคะ เลยนะคะทุกคนหลังจากที่เราผสมให้เขาเข้ากันแบบนี้นะคะใช่นี่เลยนะคะ จะใช้นมแบบนี้นะคะ อ่าคล้ายๆกับยอกุดเนาะก็จะเข้มข้นกว่านมสดนมจืดธรรมดานะคะ ใครไม่มีก็ใช้นมสดนมจืดธรรมดาได้เลยนะคะ ในส่วนของนมเขาจะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยกระชับรูขุมขนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เราจะใช้นมอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งเลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบางก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เราผสมให้เข้ากันแล้วเนื้อเขาจะเนียนมากเลยนะคะทุกคน ผสมมาแล้วเนื้อเขาจะเนียนฟูสวยมากๆเลยนะคะ จะใช้หลังช้อนเนี่ยวนแบบนี้ก็ได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ แต่มือมันจะถนัดกว่าค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราไปล้างหน้าออกแล้วนะคะ หน้าเราจะใสมากเลยนะคะ สูตรนี้ แล้วก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ จะทำให้ทำให้ผิวของเราเนี่ยแห้งไม่ทำให้ผิวของเราตึงนะคะ ใครที่ผิวแห้งกร้านผิวไม่มีความชุ่มชื้นนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ ถ้าผิวเราชุ่มชื้น เราก็จะไม่ค่อยมีริ้วรอยเร็ว เราก็จะไม่เป็นฝ้าเร็วนะคะ นี่ค่ะ ให้เราพอกแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นแล้วเราก็ปิดปล่อยทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเลยนะคะ หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ สูตรนี้ไม่เป็นอันตรายต่อผิวเรานะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปทดลองทำใช้ดูนะคะ ใครอยากมีผิวที่ดี ผิวที่สวย ผิวที่สดใสห่างไกลริ้วรอยนะคะเอาพอกแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นแล้วเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะโอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ